วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเต่านินจาให้เพื่อนดูนะครับ มาดูว่ามันเล่นกันยังไง ก็มีตัวละครมา2ตัวละครนะครับ เป็นเพื่อนมั้ง ฟันทีเดียว เฮ้ย มีฟันเลย มีฟัน ไม่ตายยากว่ะ เพิ่มพลัง ฟันนะ ตายเลยแล้วน่าจะได้ เจอหัวหน้าใหญ่มาแล้วนะ โอ้หัวหน้าใหญ่ มีไฟรอบตัวเลย ฟันดิ เลเวล4หัวหน้าใหญ่มันพ่นไฟใหญ่เลย-12 นะ มันคืออะไรอ่ะ มีเพื่อนมาช่วยเหรอ ครับตัวอะไรอ่ะ มีเต่ามาช่วยเหรอ บองโก้ อ๋อเพื่อนมาช่วยตัวนึง อ๋อ3ตัวแล้วมีเพื่อนมาช่วยเป็น3ตัว2ตัวสู้ไม่ไหว อ๋อมีเพิ่มเพื่อนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนี่เองนะ สกใจ3แฉก-32ต่อนินจาหมัดฟัน ต่อนินจานี่เพิ่มพลังให้เพื่อนได้นะ ตัวนี้เป็นหมัดอะไรอ่ะ ตัวใหม่ด้วยอ๋อกระสุนยิง ใช้ได้ใช้ได้มันอยู่ เป็น ขิงแบบฟันฟันกับเป็นเวทเหมา ต่อนินจาฟันไว้ก่อนฟันไปตัวนึงจะตายละ ไฟตัวนึงตัวนี้ก็ฟันไปเลย เรียบร้อย มาแล้ววัดใหญ่ อะไรอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อ้าว ได้ เพิ่มบวกพลังก่อนดีกว่า พลังเต็ม ผู้หญิงฟันอย่างเดียว ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้118นะ อ๋อเวทเหมา นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ59ผมจะเพื่อนฟัน เฮ้ยแต่นินจาทำอะไรไม่ได้หรอกจะเจ็บอยู่ จะตายแล้วลุกขึ้นมา ชก ได้อยู่จะตายแล้ว46เฮ้ยชนะชนะชนะ18เอง เดี๋ยวนี้เก่งอยู่ ฟันเลย ตัวนึงโอ้ เรียบร้อย ชนะแล้วนะเพื่อนๆยิงเทิด ตาเวทเหมา ไป มีใส่เสื้อสีแดงด้วยตัวนั้นท่านจะเก่งมากเลย เราโดนไม่เป็นไรเท่าไหร่เอ้า ตีไปก่อน56ตายเลยตัวหนึ่ง นี่ว่า56 62เนี่ย ฟันอย่างเดียว48ตัวยังไม่ตายนะ กลับไปก่อน เย้ชนะแล้ว นี่ดิ ถ้าไม่ตายเนี่ยโห74ยิงด้วยถ้าไม่ตายนะ ต่อเวลแล้ว เล่นเสร็จแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยแล้วเราเก็บตัวละครให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่เอง ฝันดิ ฝันดิเพื่อน เฮ้ยเติมพลังก่อน เวทเหมา เฮ้ย ท่าอะไรอ่ะท่าเหมาอ๋อตายตัวหนึ่ง พลังเยอะฟันดิ เอา ไม่ตายอีก เรียบร้อยเอ๊ะชนะแล้วชนะแล้ว ลุยกันต่อเลยเพื่อนเนี่ย ฟันเลย เลเวล3เหมือนกัน 0-0ด้วย เลเวล4เนี่ยตัวนี้ ตาย จะชนะปะเนี่ยน่าจะชนะนะไม่ต้องเติมพลัง อ๋อชนะแล้วครับ วินเทอร์ เลเวล4แล้วทุกตัวเลย เหมือนเพื่อนได้นี่เอง ไปต่อเลย ต่อชเลดเดอร์มาแล้ว โอ้6ตัวนี่เอง เราสามารถเก็บศัตรูสู้ พอสู้ไปเรื่อยเราก็ได้เพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับโหเรามี5ตัวแล้ว แต่เต็มจะเป็นกระดานแล้วมั้งเนี่ย เย้ โอ้5 ลุม 3น่ะตอนแรกเราโดนลุมนะแล้วเราเป็นฝ่ายลุมเขาแล้วล่ะ แล้วศัตรูก็เลเวล1เอง ตอนตายมันเบียดได้กี่ตัวถึง10ตัววะเนี่ย เต็มจอเลยนะ58แล้วมันก็แรงๆแล้วนะ เพื่อนเยอะ เอาละเราไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องใช้เพิ่มพลังเพราะว่าทีมเรามีเยอะกว่า เอาละครับ เกมนี้เป็นเกม 3D นะ เอาไป ฟันเลย เย้ชนะแล้วนะชนะนะครับ Winner Winter Winter ได้อะไรมาเนี่ย XP เลเวล 5นะแป๊บเดียวนะ ได้ชีตมาได้ชีตมา นี่มา นี่คืออะไรอ่ะ อีโก้นี่เหรอนี่มันยังไม่ถึงนี่ นี่ดีกว่า หลังจากที่เราสู้ไปแล้วสามารถเอามาใช้ได้ ไปสู้บู๊อ่ะ โอ้สู้ได้อีกตัว1 2 3 4โอ้มีช่องอีกเลยเราสู้ เรานี้ได้ประมาณ8ตัวเนี่ย มันใส่เต็มที่ได้8ตัวข้างหลังอีกนะไม่จะเป็นข้างหลังอีก3ตัวนะข้างหลัง เหมา3ตัวเหมาไปก่อนเลยผู้หญิง ฝึก แล้วสามารถเปลี่ยนตัวเล่นได้ด้วยนะ มันอยู่ มันตรงพวกเยอะนี่แหละ เอาละฟันไปทีนึงนะอันนี้จะเป็นแบบข่วนหน้านะข่วนหน้าไป นี่เป็น หุ่นยนต์ยิงเข้าไปโอ้โหหุ่นยนต์ยิงแรงมาก110ฟันไปทีนะ51นะลดเยอะอยู่เปิดมาแล้ว35แต่ใจไม่เป็นไรนะนี่จะเป็นตัว กระโดดตีลังกาฟัน32หลังจากฟันไปทีนึงเท่าไหร่54นะวิ่งต่อที่เส้นทางโค้งนะ วิ่งไปข้างหน้านะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไปเอาละถึงแล้วหุ่นยนต์3ตัวนะ กระโดดตะกุยหน้าไปก่อนนะฟันข้างหน้าไปลบ44นะฟันไปทีนะฟันนะฮะลด51นะ เดี๋ยวเป็นหุ่นยนต์ยิงเข้าไปนะลดโอ้โห112นะ ต่อไปก็เป็นตะกุยหน้ากันคล้ายๆเห็บเลย <laughs> เสร็จมันเป็นเพื่อนเราพวกเรา โอเคเราต้องพูดเราดีๆหน่อยเพื่อนกัน ชกเข้าไปหนึ่งทีนะชกลงไปหนึ่งทีนะ สกุยหน้าหนึ่งทีนะ ยิงเข้าไปนะ ยิงเข้าไปนะ เอาละอันนี้คือตะโกดตะกุยหน้าไปหนึ่งทีนะจบวันนี้ก็คงจะผมขอลาแล้วถ้าจบเกมนี้นะ เอาละ ชกไปทีอ่ะชกไปทีอ่ะ17 นาทียาวเหยียดแล้ว เกมเรานะยาวมากนะชมแบบจุดใจเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เกมนี่ยาวขึ้นไปเรื่อยนะ จาก10 นาทีแล้วแต่เกมนะจาก10 นาทีจะเป็นสักนู่นเลย15 นาทีไปเลย เอาให้หายากไปเลยดูกันแบบหายากไปเลย10 นาทีมันน้อยไปบอก10 นาทีมันน้อยไปอ่ะตะกุยหน้าไปทียังไม่รู้แพ้เพราะว่าบางเกมมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะบางเกมแต่บางเกมก็ใช้เวลาสั้นก็อยู่ประมาณนี้กำลังจะดีนะแต่ไม่ต่ำกว่า10 นาทีนะ เอาละ เป็นเวทเหมาแล้วผู้หญิง เวทเหมานะตายไปหนึ่งนะเหลือหนึ่งนะอ่ะ ต่อไป ตัวเห็บนะเรียกเห็บนะเรียกมือดีกว่านะ เป็นมือนะหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์มีหางด้วย169เอาแล้วยิงแค่ เอาละจบแล้วนะส่วนวันนี้ขอลาเพื่อนนะกับเกมเต่านินจานะ แล้ว EP หน้าจะมีเกมอะไรใหม่ไหมฝากเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป